ก็ลุงจะพาไปเก็บ หัวไชเท้านะคะเพื่อน แต่ว่าหัวไชเท้านี่รุ่นนี้ยังเล็กอยู่เลยนะทำไมลุงต้องการ ต้องการ ถอนชิไซเดชอ
たくあんだからちょうどいいの。
อ๋อลุงจะไปทำหัวไชเท้าดองนี่
うん。
หัวไชเท้าตอง
ほら。
อืมสวยนะต้องเอาขนาดเล็กประมาณนี้ไม่เอาใหญ่มากเพื่อนใหญ่มากคือ
いいね。うん。
เอาไปทำโอเด้งอร่อยไปทำไอ้นั่นนะ
私はたくあんをつけるのよ。
แต่ว่าอันนี้แกจะทำผักดองไง ผักดองแบบที่ทำทุกปีแหละลุงทำผักดองเก่งแล้วนะ อุอ่าทำผักไอ้บวยดองนั่นก็สีแดงสวยดีอะรสชาติดีเลยอะ
うん、ちょうどいいわ。
อืมโจสุเดสเน่นาตะ สกวยวะ อ่าโอ้เอามุมนี้ดีกว่า เราต้องหามุมแบบเร็วๆเพราะลุงตัดเร็วๆ โจดี สงสัยไอ้ที่เราเก็บไปที่แล้วมันใหญ่เกินนะทำทำดองไม่ได้ขายไม่ออกเลยค่ะเพื่อน
ちょうどいいわ、ほら。
เออเอออันนี้ โจดีอิน
食べるときもワンタイムちょうどいいでしょ。
เออให้ ประมาณนี้แหละ ใหญ่เกินขายไม่ออก
おお、ちょうどいいね。
เออ นี่ลุงบอกโจดีโจดีแปลว่ากำลังดีนะคะเพื่อนกำลังดีกำลังดีนะ เรียนภาษาญี่ปุ่นไปด้วยกัน โจดี <laughs> คิเดโจเออ
うん。じゃあ、ちょ。
กำลังหัวประมาณนี้ก็ประมาณครึ่งกิโลนะห้าร้อยกรัม อืม
私はね、
อืม
今年、秋がとても長いでしょ。
อืม
だから、さんかい種まいたのよ、さんかい。
อืมอืม ลุงบอกว่าปีเนี้ยอ่าฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยยาวนานเกินไปยาวนานนะ ก็เลย ปลูกสามครั้งนะสามรุ่นนะเออปลูกได้สามรุ่นเลยนะปีเนี้ย
これにかいめまいたよ。
อืมอันนี้คือครั้งที่สองนะดูออกกำลังดีเลย มันโตนะเพราะว่าอากาศมันยังอุ่นอยู่เนี่ยวันนี้ก็เมื่อคลิปเมื่อกี้บอกสิบสี่องศานะแต่มันสิบเจ็ดองศานะ สิบเจ็ดองศานะบางครั้งอะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วเนาะ เที่ยงบ่ายๆก็อากาศจะสูงสุดนะ ช่วงบ่ายสองเนี่ยอากาศจะร้อน ร้อนสุดสูงสุดแหละไม่ใช่เที่ยงนะส่วนมากจะบ่ายๆบ่ายสองเนาะ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็บ่ายสองนี่แหละร้อนสุดเลยพีคเลยอยากมาเชีย
はは、これちょっとかっこ悪いね。
<laughs>
失敗。
หน้าตาตลก
<laughs> 変。
<laughs> โอ้อีกาโอ้สวยมากนี่คิเร
これはいい。うん。
อืม
はい。
โอ้อีกาอีกาอีกากากาเด้อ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 
ね。うん。いいね。
ลุงถอนเร็วมากเลย
ちょうどいいわ。大きいたくあんは嫌だわ。まあ、お、ちょっと小さいな。
ทำงาน ทำงานกับคนญี่ปุ่นต้องประมาณนี้นะ <laughs> เร็วๆเลย
これは
อันนี้วะ
いいですね。
อืมกิเรดะแน่น้ำปงเกี่ยว
全部取る。
อ๋อ
ちょうどいい大きさの。
กะ
もう今年、
วันนี้ก็จะ
今年はいっぱいいらないわ。
เก็บหมดเลยนะ
そうかな。
วันนี้ก็จะเก็บหมดเลย มามาเตะ วันนี้เก็บหมดเลยนะเพื่อน มีแค่นี้เอง มีแค่นี้ค่ะเพื่อน แรงนี้นะ ดูกระเทียมอ่าฮะ สวยงามนะจ๊ะ สามแปลง ว้าวว้าว
本当にいいわ。
อืม
ちょうどいいわ。
สวยงามหมดทุกลูกเลยอ่ะ ก็ใกล้ใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันกี่หัววันนี้ อันนี้จะไปทำล้างแล้วก็ทำทำดอง ดองเป็นหัวไชเท้าดองกรอบๆนะ
あとは小さいか、これはみんな。
เอโยอาโตสปริง
うん。
พอแล้วมั้ง เหลือเล็กๆค่ะเพื่อน นี่โอ้มะเขือเริ่มช็อกแล้วมะเขือเริ่มใบน้ำตาลแล้ว พริกเพลิกไว้นี่แหละ อ่าลุงลุงให้มาดูอะไร อันนี้คือหัวไชเท้ารุ่นที่สามนะคะเพื่อน
まだ小さいよ、ほら。
ยังหัวเล็กเห็นไหม
こんな小さい。
ที่แกบอกว่าปลูกสามรุ่นใช่ไหม
これはnext spring に食べるね。
อืมวันนี้ก็คือเอาไว้กิน
まあいいや。
เอ่อสปริงแล้วกันอีกประมาณเดือน
これサンプル。まあ小さい。で、これ最初の大根ね。
เมษานะ
最初の大根の
ลุงไม่รอก่อนอธิบายเลย ไม่รอล่ามเลย
小さいのは、これ最初の大根。
ฮงยาคุมาเตกุดาไซ
これ最初の大根。
อ่าอันนี้ก็คือรุ่นแรกนะ การเก็บไปหมดแล้ว
でもパクドンにはね、小さいのがいいから小さいの取る。
เก็บขายไปหมดแล้ว แต่สำหรับการทำผักดองนี่ก็คือหัวเล็กดี
これはちょうどいい。ほら。
ผักดองผักวัง ดองแล้วก็ใส่เบนโตะทุกวันนะคะเพื่อน นี่ใครเป็นแม่บ้านนะแม่บงแม่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยทำผักดองเนี่ยทำหัวไชเท้าเนี่ย
これ小さい。
ใส่ผักดองไปด้วยนะ
小さい大根はよく買わない。
ไม่เห็นไม่เห็นใส่ผักดองกันเลย
ちょうどいいね。ちょうどいい。
หรือว่าสามีไม่กิน นี่นะคะ
あ、
ดีต่อสุขภาพเลยนะ
いいのダメ。
กินนิดๆหน่อยๆ ไม่ใช่กินเยอะนะ กินวันละนิดๆหน่อยๆ ดีต่อลำไส้ คนญี่ปุ่นลำไส้ยาว ใส่ไปเลยเนี่ย ไม่ชอบกินก็ต้องหัดนะคะเพื่อน ผักดองผักวัง ขนาดลุงกินยังมีติ่งใน มีติ่งในลำไส้ไปผ่าตัดมาแล้ว โดดิสกะ
うんうん。これ、大きいのはうーちゃんがもう売っちゃいました。
เออโซดิสเน่
あなた、うーちゃん。
เอาไปให้เอาไปที่การเก็บชุดที่แล้วเนี่ยไปโพสต์ขายไม่มีใครซื้อเลย ก็เลยเอาไปไว้ให้น้องสาว ไปให้น้องสาวแกละ ไม่เป็นไร เรามี
ソールドアウトだ。
เออโซ
小さいのしかない。
อ่าโอเคだけいいじゃない。
大きいの売った。お、これいいね。
いいよ。เอาขนาดเล็กประมาณนี้เลย ขนาดใหญ่ก็เก็บไว้กิน
大きすぎる。
ต้ม อ่า โอเด้งนะ โอเด้ง อาหารญี่ปุ่นโอเด้งเนาะ ก็คือต้ม เหมือนต้มจืดบ้านเราแหละ แต่เขาจะใส่เครื่องแบบของญี่ปุ่นนะเนาะ เออ โอเด้ง
のおでん、一個取るか。
โอเด้ง โอเด้ง คนญี่ปุ่นบางคนนะ
ほーら。
ชอบกินหัวไชเท้า โอเด้งอ่ะ ชอบกินอะไร ชอบกินหัวไชเท้า
トム食べる。これは、
แต่เราชอบกินไข่ ชอบกินอะไรนู่นนะ
これ、
นี่
これはね、あの、たくあんはダメですよ。
เออ ผักวังไม่ได้นะไทยหัวไชเท้าดองไม่ได้
うん、食べる。
โอเด้ง
おでん。
อืม เหมาะสำหรับโอเด้ง ก็หน้าหนาว โอเด้งก็จะมีขายที่ตามคอนบินิหรือว่า
今日食べる。
ร้านสะดวกซื้ออย่างเช่นเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เซเว่นอีเลฟเว่น
うん。
ก็ไปซื้อกันกินกันได้นะคะ ใครมาเที่ยวหน้าหนาวต้องกินโอเด้งนะคะ อ่า ใครไม่กินโอเด้งนะ ก็อาจจะเป็นเมนูแบบไงอะอนิเมะนิดหน่อยนะ แต่ถ้าคนทั่วไปก็ไม่ค่อยมีใครกินเลยนะ ถ้ามาเที่ยวแบบแบบเที่ยวหรูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ของเราสายแบบสายธรรมดานะคะ สายอนิเมะ
うん。
สายดราม่า สายโดรา สายละครนะคะ
あ、バスケット持ってくる。
ป่ะโอเค ไปเอา เอ่อ ตะกร้ามาใส่ นี่ค่ะ ลุงเก็บเร็วมากเลย นี่ทั้งหมด โอ้โห ทั้งหมดทั้งมวล
もう今年はこれでいいや、いいなだ。
อืม อี ปีนี้ก็
いっぱい。
ประมาณนี้โอเค ทุกปีเหมือนจะเยอะกว่านี้
今年、
เพราะว่าปีแรกๆกันไม่ได้ขายไง ไม่ได้ขุดขาย
今年半分捨てたの。
ฮะ
半分捨てちゃった。
ฮัมบึง
行かなくいい。捨てた。半分。
本当？
あなたいないしね。あなた前言うだ。
อ๋อ อ๋อ ปีที่แล้วลุงทำ แล้วก็กันไม่อยู่เนาะ การกลับไทย ลุงก็ทิ้งครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่าไม่มีคนช่วยกินไง
うん。うん。
อ่ะ ปี
私、ピンポンディアンでしょ。
กินคนเดียว
ダメダメ。
อีคิมิ
毎日毎日お弁当に持って行っても
そっか
enough だ。
いいね。はい、โอเคนี่นะคะ
今年はもうこれでいい。
ก็คือหัวไชเท้า
いい。
ทั้งหมดที่เราจะทำผักดองในวันนี้
あ、
เย
もうこれで enough ですよ。
้ พอแล้ว
二人で、
อ่า
うん、 winter 食べられるenough。
อ่าอ่ากินในช่วงฤดูหนาว นี่เราจะกินแบบนี้นะคะเพื่อน
<laughs> これで three days ぐらい食べるでしょ。
เออ เออ ก็คือจะดองแบบนี้เราไม่ค่อยกินใบนะบ้านนี้ไม่ค่อยกินใบ ก็เลยไม่เก็บใบเห็นมีเพื่อนๆมาบอกว่าให้ตากแห้งอะไรคือ คือเราไม่ได้กินกิน ไม่ได้กินอ่ะนะเออไม่ได้กินใบอ่ะนะ ก็เลยไม่ทำว่าถ้าทำก็คงไม่ได้กิน ถ้าทำก็ไม่ได้กิน ก็เราก็จะทำสิ่งที่เรากินแบบนี้นะคะอ่านี่ค่ะเพื่อน สิ่งที่เรากินแบบนี้นะนี่มะเขือยาว
<laughs> 見て。なんかな。
โอ้โห ใหญ่มากเลย
今日この人、ไม่กินです。
ไม่กินดะ กินเยอะๆ กินทุกวันจนเบื่อนะ จนแบบว่าขยงไปเลยอ่ะ มะเขือยาวเนี่ย นี่นะคะ เอาไปตัดชุบกินน้ำพริกกะปิผักทอดดีไหม ทิ้งท้าย โอ้ต้นเหี่ยวแล้วน่าสงสารจัง ยังไม่ได้เก็บเม็ดไปไว้เลย เหลืองๆ
がなってますよ。
そうですねまだ生きてるนี่เป็นพริก
ほら。
นี่ยังสีแดง
まだいいクオリティですよ、これ。
อ่าลุงบอกแล้วยังคุณภาพแบบโอ้โห แดงดีสีไม่ตกอยู่เลย
グリーン唐辛子もあるよ。取るか。
อ่ะ
ブランチから取っていいか。
อ่ะ
ほら。美味しいよ、きっと。食べるの。
นี่อันเขียวๆเล็กๆแบบนี้ดีเหมาะกับ เหมาะกับการกินอาหารไทยน้ำพริกกะปิ
おお、こんないっぱいなってるわ。ほら。
นะ อ่าเล็กๆแต่ว่ามันเก็บยากเล็กๆอีโอโมย
ほら。取るか。うん。
ไม่เอาแล้วอย่าいらない
いらない。
いらないもの。
まだナスもなってるよ。
そうですね。
取るか。
いいよ、はい。เก็บมะเขือด้วยก็ลุง <laughs> ลุงเก็บผักไทย
もう、もうすぐ December ですよ。
อ่า
じゅうにがつなのにまだなってるわ。変。
うんうん、変ですね。
変な。
変なシーズン、変な天気。
今日朝 under zero になったんだよ。
そっか。
うん。
ลุงบอกปีนี้อากาศแปลกๆดูมันจะเดือนสิบสองแล้วยังมีผักไทยดู
ほら。
แต่เมื่อคืนลบ
おまだ under zero でも頑張ってるね。
ติดลบแล้วนะ เมื่อคืนติดลบ ติดลบแล้วนะ ไม่น่าละมันช็อกช็อกเนี่ยเห็นไหมปกติเรามาดูมันจะยังไม่ยัง
こっちはもうないかいない。
ยังไม่ช็อกขนาดเนี้ย ช็อกมันจะเป็นอาการดำๆแบบนี้เพื่อน บางทีก็ลวกเลย
食べれるこれ。
ให้ทาเบริทาริมัส
食べれる？そうなの？
ทาเบริมัส เดี๋ยวไปดูบวบก่อน
食べます。キャンディー、キャンダイ、あ、
กินได้
キンダイ。
ใส่ กินกับพวก กินดิบๆนี่แหละ นี่
へへ、
เฮจิมะ
ヘチマの子供がいるよ、ほら。
ชิคาโกเร อี
ああ、種にするんだ。
โอ้โห บวบทัตเต
どれ？
อืมเฮจิมะ
どれ？あ、これか。
อืม
食べれる？
อืม
ほうほう。変ですね。
อืม เหนียวนะเนี่ย เอาไปต้มลวกจิ้ม ผัด
よし、取った。
ง่ายๆใส่ไข่นี่แหละ
ほら。
นี่ ประหยัดไปอีกหนึ่ง食べれます食べれるよนี่
食べれる？
แต่มันมันไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ แกงลงแกงเลียง แกง นี่เป็น โอ้ยแมลงมาแล้ว
まあ、今日はもうあなた明日来て取って私嫌だ。疲れる。
สุกะ อันนี้เป็นถั่วแระนะคะถั่วแระ
おお、これ空気がいいから取った方がいいよ。
ตตาโฮกะยิมะเซมบุ นี่คือเราจะเก็บเม็ดไว้ แต่การมาเลาะเลาะเม็ดมันไป พอดีไปโพสต์ขายแล้วแบบว่า อ่ะทำไงดีวะเขาสั่งซื้อเฉยเลยขายดีดีปีหน้าว่าจะปลูก ว่าจะปลูกแบบเยอะๆนะ ขายได้อะ ก็เลยมาแทะแทะแทะไว้ แทะแบบว่า จนเกือบหมดต้น จะขายแล้วก็ปีหน้าจะลองปลูกดู เหมือนกันนะ นี่ เม็ดมันนะ อันนี้เป็นผักชีฝรั่งกันเพื่อน โอ้ อากาศมันติด
臭いわ。
คือคุณนายมึงบอกเหม็นเหม็นตรงไหนมาหอม อากาศมันติดลบเพื่อนๆดูมันไปแล้ว มันช็อกนะ ไปแล้วค่ะ ดูมันใบแบบนี้แสดงว่าช็อกนี่ใบน้ำตาลน้ำตาลแบบเนี้ย จะมาตัดใบไว้แบบว่า
ほら、うーちゃん、ナスこんないっぱいあったわ。
โอ้โห ดูมะเขือ กัตตะดาตักซังดะ มองเห็นแบบ
また取れば、もう今日はいいわ。
มองเห็นแบบยังเหลือเยอะแยะเลยมะเขือนี่นะ มะเขือมันมาออกอะไรตอน สุดท้ายแล้วเนี่ย นี่ค่ะเหลืองๆเขียวๆเนี่ยกินได้
今日帰って漬物作ろう。
โอเคกลับแล้วค่ะเพื่อนไปทำผักดองนะ กลับไปทำผักดองต่อภารกิจยังไม่เสร็จอีกมากมายนะคะ